สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้อากาศตอนเช้าเนาะ อากาศตอนเช้าสิก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ฝนตกเมื่อคืนนี่ พากันไปสวนมื้อวานนี่ จนค่ำจนมืดฝนมันตกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็คือสิเป็นตาตกอีกล่ะ นี่ ต้นไม้ต้นไรก็ชื้นฉ่ำเบิด ใกล้ฮอดฤดูเฮ็ดนาแล้วพี่น้อง เด็กไปเก็บเห็ดได้บาดนี้ อากาศก็ประมาณนี้เบิ่งปลูก ลงบักเขียบอีก ตามเคย ปลูกบักเขียบ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจนค่ำจนมืด หน่วยบักเขียบ อากาศดีตอนเช้า เสียงการ้อง ลงบักเขียบใหม่ หน้าบ้าน ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ พี่น้องอยู่ทางใกล้ทางไกลเด้อนี่นะ ไปฮอดบ้านเบิ่งเอาเด้อ จะประจะประมาณนี้แหละ รถก็แล่นวื่นวั่นวื่นวั่นคือเก่า ลงแต่ไร่แต่นา อืม อีผักอีทอน พู้นไร่นา ก็ไถนาแล้ว รดนาแล้ว พี่น้องเอ้ย อากาศตอนเช้าเช้าเสียงนกเสียงกาก็เจี๊ยวจ๊าวเจี๊ยวจ๊าว ท้องไร่ท้องนาเรา ถึงฤดูกาลเฮ็ดนาอีกแล้ว ลูกหลานเขามาหดนา หดไร่หดนา ถึงฤดูกาลแล้วเฮ็ดไร่เฮ็ดนา บ้านเรา ปลูกบักเขียบ มันว่ามันทนแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ทนแล้งแหน่จักหน่อยบักเขียบ ปลูกบักเขียบไว้ ต้นไม้ก็ซื่น บานเบิด เพราะว่ามันได้น้ำได้อันนี้เนาะพี่น้อง ใช่ ยัง หรือปลาแข้งนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นน่ะ กำลังเป็นดอกเต็มอยู่ ป้าให้เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าประมาณนี้นะพี่น้องนะ ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ฝาก ป้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ป้านำแน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ